แชร์หุ้น 5 นาทีนะครับ วันนี้เราจะว่ากันด้วยเรื่องของงบการเงินนะครับ ก็คืองบกระแสเงินสด ซึ่งเป็นงบที่สำคัญแล้วก็จริง ๆ แล้วตอนที่เรียนเนี่ยเราเข้าใจกันค่อนข้างจะยากนะครับ โดยในลักษณะที่เราจะต้องทำงบตัวนี้นะครับ แต่ว่าในฐานะนักลงทุนที่เราจะต้องอ่านงบเนี่ยก็เป็นเรื่องที่จำเป็นนะครับ ที่เราจะต้องทำความเข้าใจงบกระแสเงินสดนะครับ งบกระแสเงินสดเนี่ยเกิดจาก 3 ส่วนนะครับ แต่ก่อนที่จะไปตรงนั้นเนี่ยผมบอกก่อนว่าเวลาเราจะอ่านงบกระแสเงินสดเนี่ยเราต้องมองว่าตัวเราเนี่ยคือบริษัทนะครับ บริษัทจดทะเบียนเนี่ยแหละครับในตลาดหุ้นเนี่ยนะครับ เรามองว่าสมมติเราเป็นบริษัทนะครับ งบกระแสเงินสดจะดูการไหลเข้าและไหลออกของเงินสดของบริษัทนั้นๆนะครับ ซึ่งจะแบ่งออกเป็น 3 ส่วนหลักๆนะครับ ส่วนแรกก็คือกระแสเงินสดจากกิจกรรมการดำเนินงานนะครับ ซึ่งอันเนี้ยโดยส่วนตัวผมมองว่าเป็นตัวที่สำคัญที่สุดนะ มากสุดเลยอ่ะสำคัญที่สุดเลยนะครับของกิจการนะครับ ต่อให้กิจการนั้นจะมีกำไรมากหรือน้อยยังไงเนี่ยงบกระแสเงินสดเนี่ยโดยเฉพาะเงินสดจากกิจการการดำเนินงานเนี่ยผมมักจะให้ความสำคัญนะครับ เพราะว่ากิจกรรมการดำเนินงานการค้าขายปกติเนี่ยถ้าขายได้แล้วก็ได้เงินสดเข้ามานะครับเงินสดกระแสเงินสดตัวนี้จะต้องเป็นบวกนะครับ ก็คือมีค่าเป็นบวกนั่นเองนะฮะซึ่งในระยะยาวเนี่ยถ้ากิจกรรมการดำเนินงานของเรามันเป็นบวกนะครับ แน่นอนครับ เงินสดมันมากขึ้นนะครับ ยอดขายมันมากขึ้นกำไรมันมากขึ้นเนี่ยเงินสดมันก็จะมากขึ้นนะครับ เงินสดอยู่กับบริษัทมากๆ ก็จะเป็นเรื่องที่ดีนะครับ หลายคนที่อาจจะไม่ได้เรียนบัญชีนะครับ ก็อาจจะไม่เข้าใจว่าเฮ้ยแล้วกระแสเงินสดเนี่ยจะดูไปทำไมนะครับ ในเมื่อการค้าขายเนี่ยมันก็จะต้องมีกำไรอยู่แล้วนะครับ ต้องบอกว่าเวลาที่เราเรียนทำบัญชีนะครับ เราขายสินค้าได้ก็จริงนะครับ ทางบัญชีอาจจะบันทึกเป็นกำไรก็จริงนะครับ แต่เราอาจจะขายเป็นเงินเชื่อก็ได้นะครับ คืออาจจะยังไม่ได้เงินสดนั่นเองนะฮะดังนั้นงบกระแสเงินสดโดยเฉพาะกิจกรรมเงินสดจากกิจกรรมการดำเนินงานเนี่ยจะเป็นตัวที่สำคัญมากของกิจการนะครับ ก็คือเราขายแล้วจะต้องได้เงินสดเข้ามานะครับ บริษัทที่ดีก็จะต้องมีเงินสดที่เพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆนะครับ อันนี้เป็นข้อหนึ่งนะครับหนึ่งเป็นเรื่องหนึ่งที่เป็นสัจธรรมข้อหนึ่งนะครับ ที่เราจะตัดสินในใจในการลงทุนในกิจกรรมการลงทุนของบริษัทนั้นๆนะครับ ที่จะซื้อหุ้นบริษัทนั้นๆนะครับโอเค ส่วนที่2นะครับก็คือเงินสดจากกิจกรรมการลงทุนนะครับ บริษัทที่ ส่วนนี้โดยส่วนใหญ่นะครับ บริษัทที่มีเงินสดส่วนเกินเนี่ยก็จะเอาเงินสดที่เหลือเนี่ยนะครับ ไปลงทุนต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นการลงทุนในตราสารทุนตราสารหนี้นะครับ ง่ายๆนะครับ หรือไปลงทุนซื้อเครื่องจักรต่างๆ นานาขยายกิจการของบริษัทนั่นเองนะฮะดังนั้นเนี่ยบริษัทที่ มีเงินสดเยอะๆนะครับ แล้วมีตัวกิจกรรมตัวนี้ออกไปลงทุนเนี่ยก็จะต้องดูให้มัน balance กันนะครับ อันนี้ก็แล้วแต่ในการอ่านงบนะครับ วันนี้เราแค่เบื้องต้นก่อนนะครับ ก็คือ กิจกรรมการลงทุนก็คือเอาเงินไปใช้นะครับ เพื่อที่จะดูว่าเฮ้ยเงินลงทุนเนี่ยใช้เกิดประโยชน์หรือเปล่า เราก็ต้องไปดูควบคู่กับ return on investment นะครับ เป็นต้นนะครับ อันนี้ก็จะเป็นการดูงบกระแสเงินสดส่วนที่2นะครับ ส่วนที่ 3 ก็คือกระแสเงินสดจากกิจกรรมการจัดหาเงินนะครับ ถ้ากิจกรรมการจัดหาเงินเนี่ย แน่นอนครับการจัดหาเงินทำได้หลายรูปแบบกู้เงินก็ได้นะครับก็คือกู้เงินสดกู้เงินจากเจ้าหนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นการหุ้นกู้นะครับหรือหุ้นกู้จากทางธนาคารนะครับซึ่งทั้งสองอย่างนี้ก็จะมีเสียดอกเบี้ยนะครับก็จะทำให้ดอกเบี้ยจ่ายหรือภาระทางการเงินของกิจการเพิ่มมากขึ้นนะครับหรือ จะเกี่ยวกับกิจกรรมเกี่ยวกับกำไรสะสมหรือตัวหุ้นก็ได้นะครับไม่ว่าจะเป็นการออกหุ้นเพิ่มทุนนะครับหรือการจ่ายเงินปันผลจากกำไรสะสมนะครับเป็นต้นนะครับ การจัดหาเงินนะครับถ้าเราจ่ายปันผลออกไปกระแสเงินสดก็จะเป็นลบถูกไหมครับ เป็นลักษณะนี้นะครับหรือถ้าเราได้มาจากการกู้เงินเนี่ยนะครับกระแสเงินสดก็จะเพิ่มขึ้นนะครับก็แปลว่าบริษัทนั้นก็มีเครดิตเพียงพอนะครับมีความน่าเชื่อถือพอที่จะสร้างหนี้นะครับโดยรวมแล้วเนี่ยผมมักจะไม่ได้ดูว่ามันเป็นเน็ตบวกหรือเน็ตลบนะครับแต่ตัวที่ผมจะให้ความสำคัญที่สุดก็คือเรื่องของกระแสเงินสดจากกิจกรรมการดำเนินงานนะครับโดยเฉพาะหากมองย้อนหลังไปในงบกระแสเงินสดที่ผ่านมาหลายๆปีเนี่ย บริษัทที่ดีนะครับก็ควรจะต้องมีกระแสเงินสดที่เป็นบวกนะครับอันนี้ก็แชร์หุ้น5นาทีง่ายๆนะครับกิจกรรม ที่เกิด ขึ้นจากเงินสดนะครับงบกระแสเงินสดนะครับการได้มาแล้วก็การใช้ไปของเงินสดนะครับโอเคตอนเปลือกปิดไม่รู้เรื่องนะฮะก็เอาเป็นว่าประมาณนี้นะครับเป็นงบที่ ให้ความสำคัญตัวหนึ่งเลยนะครับผมขอให้ทุกคน ลงทุนอย่างมีความสุขแล้วก็สนุกกับการลงทุนครับผม